อ่าวันนี้เราจะไปหาเกาะกันนะครับ ซึ่งมีคนบอกมาว่าเกาะเนี่ยจะอยู่หลังอ่าหลังซากยานนะครับ หลังซากยานตกอ่ะนะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันครับผม เดี๋ยวต้องขอเตรียมพร้อมก่อน เดี๋ยวไปตัวเปล่าๆเดี๋ยวตาย เอาอะไรไปดี น้ำขวดหนึ่งก็พอครับส่วนอาหารเหรอ อาหารไม่ต้องครับ เรามีดอยู่แล้ว เอาตัวรอดเก่ง โอเค ตอนนี้เครื่องน่าจะชาร์จแบตเสร็จแล้วมั้งเนี่ย ชาร์จตั้งนานแล้ว เฮ้ยกล่องอะไรอ่ะ อ๋อดิน ผมขุดเอาไว้ครับ พอดีว่ามันดินมันเนินสูงไง แล้วเสร็จแล้วมันเอายานเข้าจอดยาก ผมก็เลยขุดทิ้งไปซะ อืม เตรียมพร้อมครบหมดแล้ว ยานชาร์จเสร็จหรือยัง ดูซิ ผมว่าน่าชาร์จเสร็จแล้วแหละ ชาร์จไปตั้งนานแล้วนี่ ขึ้นดู โอเค พลังงานเต็มร้อย ยกเว้น <laughs> ยกเว้นความสมบูรณ์ ลดไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซ่อมก่อนนะครับ ต้องเอาไว้เต็มร้อย ไม่ใช่ จะซ่อม เผลอคลิกเมาส์ซ้ายตลอดเลยครับ มันชินกับเกมอื่นนะ เพราะว่าเกมนี้มันแปลกนะครับ คลิกเมาส์ซ้ายมันจะเป็นการหยิบใช้ของอะนะ โอเค ไปกัน รู้สึกว่าจะอยู่ด้านหลัง มีคนบอกนะครับว่าอยู่ด้านหลังของยานตกลำใหญ่เนี่ย คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเข้ามาในเขตแดนที่ไม่รู้จักนะครับ เหมือนจะเข้ามาครั้งแรกเลยด้วย นี้ต้องลงไปสแกนก่อนไอ้เครื่องนี้ เอ้ย ไอ้ลูกกลมๆนี้ยังไม่เคยเจอเลย มันคือเครื่องอะไร และให้ความรู้สึกหลอนแปลกๆนะครับ โอเค ไปต่อดีกว่า โอ้โห ตัวอะไรอ่ะ นั่นมันหนอน ช็อตได้ด้วย โอ้โห ตรงนี้มีเครื่องครับ ไม่เอาไม่ได้ เฮ้ย เอ็งเข้ามาเดี๋ยวเอ็งเจอปืนดีดนะเว้ย ปืนดีดรู้จักเปล่า ชิ้นส่วนปืนไรเฟิลนี่แหละที่ต้องการนะครับ ปืนไรเฟิลไฟฟ้า พอเราสแกนครบเนี่ยปุ๊บแล้วมันจะได้มานะครับ นี่ไง ปืนไรเฟิล stun ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วต้องหาอีกกล่องนึง เราก็จะได้แล้วครับ อีกกล่องนึง เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหาไอ้ปืนไรเฟิลนี่ก่อนนะครับ แล้วเราจะปลดล็อก เอ้ย นี่ไงสองกล่อง ขอให้กล่องใดกล่องหนึ่งเป็นกล่องไรเฟิล เราก็จะปลดล็อก เจ็ด เยสซอส เยสซอสเลย ปลดล็อกเรียบร้อย โอ้โห อ้าว ปืนไรเฟิลมีซ้ำด้วย <laughs> มีสองกล่องเลย โอเค ไหนดูซิ ใช้อะไร craft บ้าง ไอ้นี่อะไรครับ ไม่รู้แฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูไรเฟิลก่อน ปืนนี้แหละ โคตรอยากได้ แบตเตอรี่ ไทเทเนียม ชุดสายไฟระดับสูง โอ้โห ของ craft เฉยๆอ่ะของ craft ยังพอหาง่ายอยู่ ดีดีดี เดี๋ยวหลังจากไปหาเกาะเสร็จก็ นั่นแหละครับ คอย เอ้ย ยิงแม่งก่อนเลย โอ้โห พี่แกมีระบบต้านทาน เด้งไม่ไกล พี่แกจะหาเรื่องไหมเนี่ย เอ้ย ถ้าเกิดพูดให้ถูกผมไปหาเรื่องก่อน ไปดีกว่าครับ เดี๋ยวพี่แกบอก โอ้โห นี่มันไม่ระแคะระคายผิวหนังเพ่หรอกน้อง งั้นผู้น้องขอชิงก่อน เอ่อ รู้สึกนะครับ รู้สึกจะผิดทางนะครับ คือหามาจะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย ไม่เจอครับ คือผมยังสงสัยนะครับ ในหน้าในหลังวะ หน้าด้านหลัง จากที่ดูเขาโครงทางด้านข้างนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นเหมือนกับไอพ่น ผมว่าอันนี้คงจะเป็นด้านหลังครับ ส่วนอันนี้คงเป็นด้านหน้า แต่ว่าด้านหน้านี้เจ๊งไป อันนี้คือตูมาด้านหน้าตลอดเลยเหรอ อืม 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 ใบเด็ก เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย ยอดเขาเอเวอเรสต์ เย็ดฟาด เกาะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมเกาะนี้มันแปลกๆครับ มัน มันแปลกๆครับ อืม แต่เราก็เจอเกาะแล้ว โอ้โห เดี๋ยวขอมาดูก่อน เอ้ยเจอ ติด ติด ขอสำรวจรอบๆก่อนนะครับ นี่เกาะเหรอเนี่ย เออ ใช่เกาะครับ เฮ้ย มีอะไรด้วยอ่ะ นี่ มันคือ สแกนได้ มันคือฝายอีกแล้วเหรอ อืม นี่มันสาหร่ายทะเลนะครับ เฮ้ย เป็นแร่ใหม่เหรอ แร่อะไรอ่ะ เป็นแร่ใหม่ครับ ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย อันนี้ก็ด้วย อ๋อ อันนี้เคยเห็นนะครับ แต่อันสีเขียวไม่เคยเห็นนะครับ เป็นแร่ใหม่ เกาะอะไรวะเนี่ย อุ้ย อ้าว เผลอทุบ เมื่อกี้มันสแกนได้ อ๋อ โอเค สแกนก้อนอื่นก็ได้เว้ย เวท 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 โอเค ทุบเลย เออ โอ้ เฮ้ย เพชร เพชร อ้าว อุ้ย เพชร โอ้โห เล่นมาตั้งนาน เจอครั้งแรก กูขอแคปรูป กูขอแคปรูปหน่อย โอ้โห เล่นมานานสองนานครับ ไม่เคยเจอครั้งแรกเลยเนี่ย โอ้โหเจอเพชร น้ำตาจะไหล <laughs> โอ้โห ครั้งแรกที่เจอเพชรเลย นู่นแร่เขียวอีกแล้วอันนี้ก็ด้วย ซากยาน ปลดล็อกชิ้นส่วนอะไรเอ่ย แร่เพียบแร่เพียบแร่เขียว ทุบนี่แน่ โอ้ยเอา พาอะไรวะ แม่งมาต่อตัวแล้ว เกาะเกาะนี่สแกนได้ขอสแกนก่อนเลย แหมช้าด้วยไม่เป็นไรเรารอได้ <laughs> ขอดูหน่อยสิเมื่อกี้ปลดล็อกอะไร เนี่ยครับ มันคือ ไอตัวนั้นแน่ๆเลยไอตัวมอสเอาไว้ใส่สำหรับเครื่องยนต์เอ้ย นี่ตูเจอเองแล้วเหรอฮะ เจออีกแล้วเหรออ้าว ไปทั้งเอเลี่ยนไปทั้งหินเลย ขอสแกนหน่อย ขอสแกนหน่อย เกาะอะไรเนี่ย ดูได้แตกต่างจากคลิปที่ผมเคยดูมานะครับ มันช่างแตกต่าง อืม โอเคทุบหินก่อน นี่เพชรอีกแล้ว เฮ้ยเกาะนี้มันกำเนิดเพชรนี่ว่า อันนี้แร่เอ้ยอันนี้อะไรด้วยเนี่ย โอ้โหย เฮ้ยเอง เองจะซ่าไปแล้วเองจะอ๋อยิงผิดอื้อ ปลิวหายไปเลย แร่ครับแร่อันนี้แร่อันนี้เห็นแล้ว โอ้ย ไป มึงงิดโว้ย ไอพวกตัวกระจิวเร็วไป ไป ตายตายไปซะ เฮ้ยเกาะนี้รู้สึกมันจะเล็กกว่าที่ผมเคยเห็นในคลิปนะครับ เคยเห็นในคลิปของของคนอื่นเขาว่า ไปก่อน หรือว่านี่จะเป็นการค้นพบเกาะใหม่อีกแล้ว ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าหินเพียบหินไฮโดอ่ะเพียบเลย แน่นอนว่าโอกาสเจอเพชรนี่สูงครับ อ่า เมื่อกี้เจอไปแล้วสองก้อนน่ะโอ้โหปลื้มครับน้ำตาจะไหล นี่ ปึ๊บเออ เพชรได้โคตรยาก ได้มาสองก้อนน่ะ มันปลื้มจริงๆนะครับเนี่ย เฮ้ย เอเลี่ยนก็เยอะ โอเค save ก่อนนะ save ก่อน <laughs> อุตส่าห์เจอเกาะทั้งที ปกติเขาบอกว่านะครับ เกาะมันจะอยู่ด้านหลังยานก็คือ หลังนี้แน่นอนน่ะ นะครับ ด้านหลังก็คือจะอยู่ฝั่งนู่นนะครับ แต่อันนี้เกาะเกาะใหม่อ่ะ อืม น่าค้นหาไปอีกแบบ แต่มีเอเลี่ยนด้วยรำคาญนะเนี่ย ถึงมันกัดแล้วเลือดจะลดไม่เยอะ แต่ว่า <laughs> แต่ว่ามันเยอะอ่ะเอ้ย เจอเพชรอีกแล้ว เยี่ยมยอดกระเทียมดอง โอ้โห นี่มันการรูดเพชร แล้วก็แร่สีเขียวด้วยครับ เพิ่งเคยเจอเลย เกมนี้มันมีอะไรให้น่าค้นหาอีกเยอะนะครับ เนี่ยผมว่า อ้าว เต็ม แล้วก็เกาะนี้ส่วนใหญ่จะมีแต่ทองนะครับ ทอง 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 แล้วก็ทอง ไทเทเนียมทิ้งไปเลยครับ ที่บ้านมีเพียบ กองมันเป็นกระตัก อ้าว ทองตัวไหลไปไหนเนี่ย แร่ทอง โอ้ยมืด เย้ย ข้างล่าง เฮ้ยล่วง ไอชิป โอ้โห โชคดีข้างล่างเป็นน้ำ ผมนี่ <laughs> ผมนี่โยกตัวตาม โอ้ย เกือบไปแล้ว แต่มันตกจากที่สูงมันจะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่เคยลอง โอเค เหมือนด้านล่างจะไม่มีอะไรแฮะ มีหินบ้าง นี่ไงเจอเพชรอะ <laughs> สามก้อน เราจะเก็บรักษาพวกเจ้าไว้อย่างดี เอ้ย สี่ก้อน ก้อนที่สี่นะครับ กำเนิดแล้ว แร่เขียว เมื่อกี้ เห็นแวบๆหืม นั่นมันอะไรอ่ะ อันนี้แร่ธรรมดาครับ อันนี้แถวๆบ้านก็มี อ๋อ อันนี้เป็นแร่อีกอันหนึ่งครับ เราสแกนแล้วนี่หว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง save save บ่อยไปเดี๋ยวมันก็โกงนะครับ แผ่นเปลือกอะไรนะ เปลือกปะการัง หืม ตัวอะไรอะ ขอแค่เองอย่าเด็กแล้วก็พอ ขอขึ้นก่อนครับ ฮึสเออ เกาะนี้มันเกาะแห่งเพชรชัดๆ ขอตั้งฉายาเกาะเลยเนี่ย เกาะเพชรครับ เกาะเพชร <laughs> คือเพชรเยอะมากอ่ะ ถึงจะตอนนี้ได้มาแค่สี่ก้อน สี่ห้าก้อนนะครับ แต่เป็นเกาะแรกที่ได้เกาะ เอ้ย ที่ได้เพชรเนี่ย เกาะอื่นนี่ หรือว่าใต้น้ำอื่นนี่ นี่ไงเจออีกแล้ว ยอมทิ้งเลยครับ ทิ้งอะไรไปดี น้ำแถบดื่ม เก็บ เก็บ เฮ้ย เก็บไม่ได้ โอ้ โอ้ นึกว่าเก็บไม่ได้ ตกใจนี่ เอาละ ขอขึ้นก่อน ว่าทำไมตรงนี้มืดจัง มองอะไรไม่เห็นเลย ผมว่าผมค้นน่าจะหมดแล้วแหละนะครับ ขอขึ้นก่อนนี่แสงอะไรอะ นอน ชิบหายทางขึ้น เฮ้ย ทางขึ้นหลงนะครับ เวและจะตายใต้น้ำแทน เวและ เวรของแท้เลยเนี่ย เวรกรรม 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 ตูมาจากทางไหน
Caution, thirty seconds of oxygen remaining.
เฮ้ย นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้เกือบหลงครับ แร่เขียว โอ้ย เกือบตาย ยังไงแร่เขียวก็ต้องสำคัญกว่า ทิ้งอะไรดีครับ เออ เพชรไม่ทิ้งแน่ เอาทองแล้วกัน ทองรู้สึกจะหาง่ายกว่าแร่เขียวนะฮะ โอเค พอก่อน ของเต็มแล้ว เดี๋ยวต้องกลับบ้านก่อน แต่ก่อนกลับเราต้องวางอันนี้ก่อน <laughs> วางเครื่องแจ้งเตือน ว่าเกาะนี้มันมีอยู่จริงอ่ะ เกาะแห่งเพชร โอ้ เดี๋ยว ทางขึ้นอยู่ไหน อ่า อยู่นี่ เอามานี่ โอเค ถือไว้ บี หนึ่ง มันมีการเปลี่ยนชื่อไหมเนี่ย ผมจะได้เปลี่ยนแล้วก็ จะได้รู้ว่าเกาะไหนเป็นเกาะไหนนะครับ วางไว้ เอ้า เดี๋ยว กด กดผิด นี่วางไว้ เอ้า เออ เอิ่ม อ๋อ อยู่นี่ โห มาแอบอะไรตรงนี้วะเนี่ย แก้ไขชื่อไฟล์ นี่ไง ชื่อ <laughs> เกาะเพชร นี่ ตกลง คราวนี้จะได้รู้กัน รู้กันเลยครับ เกาะเพชร อืม เพราะว่ามีแร่เพชร drop เยอะมาก แล้วก็แร่เขียวด้วย โอเค กลับบ้านก่อน แถมได้ปืนช็อตกันไฟฟ้าด้วยนะครับ ตอนนี้ได้มา ของที่อยากได้นี่ได้มาเกือบครบเลยอะนะครับ โอเค มาถึงแล้ว อุ้ย อยู่ใกล้ๆเองนี่หว่า ใกล้ๆบ้านเราเลยอะ ผมขับมาแป๊บเดียวเอง ถึงแล้ว อ่า เอาไปเซฟ ว้า ได้เพชรมาแล้ว เย่ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้เยอะหรือเปล่านะครับ แต่ว่าที่แน่ครับ มีดเพชรได้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าหายากหรือเปล่า แต่ว่าผมไม่เคยเจอเลยนะครับ เจอครั้งแรกก็เกาะนั้นแหละ <laughs> เจอบนเกาะนั่นแหละ เอาใช้กล่องพยาบาลก่อนหนึ่งกล่อง มาดูกันสิ แบตเตอรี่ก็มีเยอะ โอเค เอ่อมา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  เพชรไปเลย แล้วก็ลิเธียม ไป แล้วก็ก้อนอะไรก็ไม่รู้แปลกๆ โอเค ส่วนแร่ทอง นี่ครับ ดูดิครับ มีอยู่โคตรน้อย แต่พอไปเกาะนั้นมานี่รวยเลยครับ <laughs> รวยเลย รวยเละ รับเละเลย ไอ้แร่สองก้อนนี่มันก้อนแยกไง หายาก นี่ไง ผมได้มาแค่ก้อนเดียวเอง มันต้องไปในทะเลลึกนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยได้ลงไป แต่ไปเกาะนั้นมันเจอตื้นๆเลย เดี๋ยวมันก็ลดหมดนะครับ ทำไม <laughs> ผมต้องเอามาคราฟปืน เอ้ย มีช่องอัพเรือเพิ่มแล้วด้วย อ๋อ อันนี้ครับเป็นที่ใส่นะครับ นี่ไง พวกมอด เอาไปใส่ได้ เสริมให้กับเรือนะครับ โอเค ส่วนที่เราเจอนี่ก็นะ ก็คือได้ฟรีนั่นเอง โอเค เริ่มจากผมจะสร้างปืนก่อนนะครับ รู้สึกว่าปืนจะอยู่ใน โซนนี้ ปืนขับเคลื่อนนี่ไง ปืนไรเฟิล มีแบตเตอรี่แล้ว แล้วก็ชุดสายไฟระดับสูง ชุดสายไฟ ใช้แร่ทองสอง แล้วก็ชิปคอมพิวเตอร์ แล้วก็จานเพชรสอง แล้วก็อะไรนะ ผลึกหรือเปล่า เมื่อกี้ พอดีสมองผมความจำสั้นนะครับ แต่รักฉันยาว นี่ไง ได้แล้ว ครับมาเลย วิ่ง แล้วก็ดูซิขาดอะไรอีก ชุดสายไฟระดับสูง แล้วก็ไทเทเนียม ชุดสายไฟ ระดับสูง แล้วก็แร่ทองสองก้อน ทองสอง เอามา ทองตอนนี้ก็มีเยอะ แล้วก็ไทเทเนียมหนึ่งก้อน โอเค อ๋อ ต้องคาบชุดสายไฟก่อน ลืมลืม โทษที แหม คราวนี้แหละเราจะได้ปืนไฟฟ้าแล้วครับ มา เราจะหาหนูทดลอง ดูก่อน นะครับ ส่วนอีกเกาะน่ะช่างมันเถอะเกาะฝั่งนู้นนะครับ เกาะที่อยู่ด้านหลัง <laughs> ช่างมันเถอะ เราไม่สนใจครับเราสนเกาะเกาะแห่งเพชรมากกว่าตอนนี้ เกาะเพชรนี่มันโคตรศรีวิไลครับ ดื่มน้ำก่อน เอาละเจ้าพวกสัตว์ทดลอง เราขอเสนอ ไอ้เจ้าดุกดุย <laughs> เอ็งต้องมาเป็นสัตว์สังเวยให้กับปืนกระบอกนี้ซะ มาทดสอบหน่อยครับ จงมาเป็นสัตว์สังเวยให้กับข้า ไอ้เจ้าปลาดุกดุย อยู่ไหน ตรงนี้เลยครับถิ่นมัน แม่งชอบมันชอบแกล้งผมครับ ชอบแกล้งมันดุกดุยดุกดุยแล้วก็ตบ ตบซ้ายทีขวาทีแล้วก็รอ รอเด็ก แต่บอกเลยผมปลิวว่าปลิวไม่ได้เด็กหรอกเฮ้ยนั่นเปล่านั่นอะไรอ่ะ อ๋อเป็นเศษซากยาน เอ๊ะตรงนี้เหมือนจะไม่เคยเห็นนะ เหมือนผมไม่เคยเห็นนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนว่าสแกนได้เปล่า มันไม่คุ้นนะตรงนี้ <laughs> ไอ้ดุกดุย มึงตาย อ้าว เดี๋ยวนะ เอ้ามันแค่สกัดกั้นหรอกเหรอ อ๋อผมนึกว่ามันช็อตแล้วมันตายเลยครับ มันก็แค่สกัดกั้นเฉยๆเหรอ นี่อ่ะ โอ้ย โดนตัวที่แท้จริงแดกแล้ว จ้อย เออ <laughs> ปืนนี้มันปืนโกยเธอโยม ถูกไปแล้ว ไอ้ปลาด้วย โอเคไปเกาะด้านหลังดีกว่า เราได้ทดสอบเลยนะครับปืนนี้มันใช้ยังไง เวรกรรมผมนึกว่ายิงแล้วมันตายเลยโห อะไรอ่ะมันไม่สะใจเลยอย่างนี้ เออเนี่ยไปด้านหลังนี้ครับหลังยานนี่แหละ